คุณทำกระเป๋าตก
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้เงินคุณลุงเป็นการตอบแทน
อ๋อไม่ต้องหรอกครับ ผมทำผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ด้วยความเต็มใจครับ
ไพ นายดูคุณลุงคนนั้นสิ เขาเป็นคนดีมากๆเลยนะ
โว้ย มันก็แค่คนแก่ข้างถนนน่ะ แกเชื่อฉันนะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ไปวิ่งราวแถวนี้นี่แหละ
ไพ ฉันว่านายอคติมากเกินไปหรือเปล่า
อคติอะไร แกไม่เชื่อใช่ไหมแกไม่เชื่อแกรอดูเลย
ไพ เงินฉันหายอ่ะ
เห็นไหมฉันบอกแกแล้ว โถ่แก่หัวขโมยเฮ้ย เฮ้ยเจอตัวแล้วหยุดแล้วเว้ยแก่ขี้ขโมย เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ไพ ฉันว่าเราคงคลาดกับแกแล้วแหละ คงตามตัวแกไม่ทันแล้วอ่ะ
มันหนีไปไหนไม่ไกลหรอกน่าอยู่แถวนี้เนี่ย หายไปไหนแล้ววะเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่นี่เอง ออกนี่เลยแก่หัวขโมยมานี่ เอาเงินคืนมา
เงินอะไรผมไม่รู้เรื่อง
บอกให้เอาเงินคืนมาไง
ก็ผมไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไปแล้วแกจะวิ่งหนีทำไม
ก็ ผมคิดว่าพวกคุณมาจากศูนย์พักพิงอ่ะ
ศูนย์พักพิงอะไรของแกวะ
ก็ พวกเขาอ่ะคิดว่าผมเป็นคนเร่ร่อนแต่ผมไม่ใช่คนเร่ร่อนนะ ผมมีครอบครัว ที่ผมออกมาทำงานเนี่ย เพราะผมหาเงินรักษาลูกสาวผมที่ป่วยอ่ะ
เฟิร์น แกอย่าไปเชื่อมันนะเว้ยฉันเจอมาเยอะแล้วไอ้พวกอย่างเงี้ยแต่งเรื่องเก่ง โถก็คิดขโมยแค่นั้นแหละเฮ้ย เฮ้ยมันหนีไปอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ หายไปไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยแก ฉันรู้นะเว้ยว่าแกอยู่ตรงนั้นน่ะ ออกมานี่ มานี่เลย ออกมา เล่นซะเหนื่อยเลย ไหนเงินอยู่ไหน
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆ
จะบอกดีๆไหมฮะ หรืออยากให้ฉันค้นของแกก่อน ไหนเอานี่เลย ซ่อนไว้ตรงไหนฮะ โอ้ย เงินอยู่ไหน
ผมไม่ได้เอาไปแล้วมันจะมีได้ยังไง
จะพูดไหม หรืออยากให้ฉันทุบตะกร้าแกก่อนฮะ พูดไหม ไม่พูดใช่ไหมอย่า เงินอยู่ไหน
ก็ไม่ได้เอาไปแล้วมันจะมีได้ยังไงเล่า
โอ้ยมันพูดยากพูดเย็นจังวะฮะ จะบอกไหมเนี่ยหรืออยากให้โทรหาตำรวจก่อน เฟิร์นโทรศัพท์มา รอตรงนี้นะ สวัสดีครับคุณตำรวจ พวกผมโดนขโมยเงินนะครับ สถานที่ อยู่ที่สวนสาธารณะครับ ได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ คราวนี้แกไม่รอดแน่ พวกเขากำลังมาแล้ว
ดีละ ฉันจะได้ให้ตำรวจมาจับคนอย่างแก
หนีไปไหนไม่พ้นแน่
ฉันหมายถึงแกนั่นแหละ
พูดอะไรของแกเนี่ย
แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าแกเป็นคนเอาเงินฉันไปอ่ะ ฉันรู้ฉันเห็นโดยตลอด แต่ฉันอยากจะรู้ว่าแกจะโกหกได้นานแค่ไหน และฉันก็เห็นพฤติกรรมที่แกทำกับคุณลุงแล้วเนี่ย ฉันก็รับไม่ได้
พูดอะไรของแก ถ้าไม่ได้เอาไปเนี่ยดูมันมีที่ไหนมันมีแต่ทิชชู่เนี่ย
แล้วนี่คืออะไรไพ
เฟิร์นเพื่อนรัก ขอเงินไปใช้หน่อยแล้วกันนะ เฟิร์นคือฉันอธิบายได้นะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเฟิร์น
แกรู้ไหม ว่าฉันคิดว่าแกเป็นเพื่อนฉันมาโดยตลอด แต่แกกลับใช้ความโลภครอบงำแกอย่างนั้นน่ะเหรอ และทำกับฉันแบบนี้ ยังไม่พอนะ แกยังทำกับคุณลุงคนนี้อีก ฉันไม่มีทางยกโทษให้แก
เฟิร์น ฉันขอร้องแล้วนะ ยกโทษให้ฉันเถอะ
ขออนุญาตนะครับ
ฉันจะไม่ทำอีกแล้วอะ
คุณตำรวจครับ จับมันไปเลยครับไอ้เนี่ยมันเป็นขโมย
ได้ครับ มานี่เลย
เฟิร์น เฟิร์นฉันขอร้องแหละยกโทษให้ฉันเถอะนะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ อย่าให้ตำรวจจับฉันเลยนะ นะ
ภัย แกรู้ไหมว่าความซื่อสัตย์อ่ะ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรมี แต่แกกลับไม่เคยมีมันเลยไง คุณตำรวจคะ จับมันไปได้แล้วค่ะ
เฮ้ยคุณตำรวจมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ และแก้ตัวดีกว่านะครับคุณไพ ใช่ครับ
เฮ้ย ปล่อยด้วยปล่อย ปล่อย ปล่อย
โอ้ย โอ้ย พังหมดเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ให้หนูซื้อให้ใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขายรองเท้าไหมครับ ขายรองเท้าไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
อ๋อ สวัสดีครับคุณ
วันนี้ฉันมีของมาให้คุณลุงด้วยนะคะ
อะไรเหรอครับ
ลองเปิดดูสิคะ
โอ้โห สวยมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ เพราะว่าคุณลุงอ่ะเป็นคนดีแล้วก็คนซื่อสัตย์ คนดีๆก็ควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ใครไม่เห็น แต่ฉันเห็นนะคะ แล้วก็ฉันอยากให้คุณลุงรักษาความดีนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะครับ